เอาละค่ะ วันนี้ก็จะมาทำ tarte flambée แบบง่ายๆ 10 นาทีเสร็จ ก็อันนี้ไม่มีแผ่นแป้งของสำหรับทำ tarte flambée สำเร็จรูป แต่ปกติทำขนมได้ วันนี้ทำเราก็สามารถทำแป้งนี่ทำถ้าเราชอบจะทำพิซซ่าก็ได้ เพราะแป้งพิซซ่ามันจะแข็งหน่อย แต่อันนี้มันจะกรอบ เพราะมันเป็นสำหรับทำขนม หรือถ้า flambée เราทำแล้วมันก็จะกรอบอร่อย เอาละค่ะ ก็ส่วนผสมมีอะไรไม่มากนะคะ แต่ถ้าเราจะทำใส่อย่างอื่นส่วนผสมอย่างอื่นก็ได้ แล้วแต่เราชอบ แต่ tarte flambée เนี่ยก็จะเป็นอาหารของฝรั่งเศสอย่างหนึ่ง ซึ่งวันนี้เราก็จะทำสำหรับมื้อกลางวัน อันนี้ส่วนผสมก็จะมีครีมนะคะ crème fraîche ก็คือครีมสดข้น แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น jambon ภาษาฝรั่งเศส ก็คือเบคแฮมเบอร์เกอร์ เอ้ยไม่ใช่แฮมเบอร์เกอร์ แฮมนะคะ แฮมหมู แฮมหมู ใส่ไม่เยอะแค่หอม ตัวนี้ก็จะเป็นเบคอน ซึ่งหั่นเป็นชิ้น เบคอนหมู ก็สำเร็จรูปแล้วมันก็จะเค็มหน่อย วันนี้ก็จะทำครึ่งหนึ่งสำหรับ2 เซนก็คือไม่ใส่เกลือ เพราะว่าตัวคนแก่ผู้ชายเนี่ยมีปัญหาเรื่องขาบวม แล้วก็มีน้ำในปอด แล้วก็เลยต้องงดอาหารเค็ม ก็เลยต้องเอาหัวหอม อันนี้คือหัวหอมไม่หมักเกลือ ก็คือหัวหอมสดหน่อยอาจจะแข็ง แต่เวลาเราเข้าเครื่องอบแล้วมันก็จะอ่อน กังวลอยู่เหมือนกัน เพราะปกติจะต้องหมักเกลือ อันนี้คือหมักเกลือเราจะทำครึ่งหนึ่ง คือหัวหอมหมักเกลือ มันก็จะนุ่ม ก็จะต้องทำทั้งสองอย่าง แต่ก็คือทำคนละครึ่ง ตัวครีมก็จะไม่ผสมเกลือ บางทีถ้าคนแก่ผู้หญิง คือแม่ย่า คือภาษาอีสานคือแม่ย่านะคะ คือแม่สามี เขาก็จะใส่เกลือนิดนึง แต่เราจะไม่ใส่เพราะมันเค็มมาก อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ตัวนี้ก็จะเป็น chapelure เขาเรียก chapelure เป็นผง เราจะโรยก่อนที่จะลง ก่อนที่จะเอาลงแป้ง เพื่อกันติดถาด แต่คือขั้นตอนอันแรกเนี่ย คือถัดจากเราทาน้ำมัน เราทาน้ำมันนะคะ เพื่อไม่ให้ถาดมันแห้ง ก็อย่างนี้ค่ะ อันนี้คือขั้นตอนปกติ เบียดหน่อย 10 นาทีค่ะเสร็จ สำหรับการเตรียมนะคะไม่รวมการเข้าเตาอบ ถ้าเตาอบมันจะใช้เวลา ประมาณ สัก 20 นาที ถ้าไฟแรงๆอะนะ โอเค ทีนี้ก็เนี่ยค่ะผงเนี่ยโรย เพื่อไม่ให้มันติด ง่ายๆอ่ะ ทุกร้านที่นี่ ส่วนใหญ่นะ ถ้าเป็นร้านอาหาร จะมีขาย เป็นเมนูหนึ่งในเมนู แป้งเขาสำเร็จแหละ แต่ถ้าแม่ย่าแกไม่ป่วย แกก็จะทำแป้งสด คือ ผสมแป้งเอง ทำแผ่นเอง นี่แผ่น พลาสนะคะ วิธีเอาลง แล้วแต่บางคนนะคะ แต่นี่ทำก็จะ เนี่ย เอาออกจากตู้เย็น นานมันก็จะเหนียวหน่อย เนี่ยออกแต่เช้าละ จริงๆมันต้องประมาณแค่10 นาทีเอาออกจากตู้เย็นก็ได้ เพราะเราต้องแช่ตู้เย็นไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสีย ก็ไปซื้อตั้งแต่วันจันทร์นะ ไปซื้ออาหารประจำสัปดาห์ก็ซื้อมาว่าที่นี้จะกินอะไร นะคะ ก็เอาลง แล้วก็คลุม เนี่ยเราออกมานานหน่อย ปกติมันจะไม่ติดอย่างนี้ ออกนานไปนิดนึง ตั้งแต่เช้าอะ ปกติออกง่าย ปกติจะออกง่ายมากค่ะ เพราะถ้านานไปเนี่ยมันก็จะติดกระดาษ อย่างเงี้ย เลยเสียเวลานิดนึง ปกติแป๊บเดียว คือไม่ได้เตรียมพร้อมเท่าไหร่ว่าจะมาทำวิดีโอ นึกขึ้นได้ก็ทำหน่อย เพราะมันเป็นอะไรที่ไม่ยาก เนี่ย นานเกินไปไม่ดีเลย เสียเวลาเลยนะ แป้งติด ทีนี้ก็จะไม่สวยละ แป้งมันติดเกินไป เสียเวลาเลยค่ะ คือทำกินบ่อยนะ แต่ว่าไม่ได้คิดทำวิดีโอ ทีนี้ก็นึกสนุก อยากให้เห็น ว่าอาหารเขามีอะไรมั่ง ก็ทำได้ไม่หลายอย่างนะ เพราะว่า แม่ย่าเขาแก่แล้วเขาจำไม่ค่อยได้ ถ้าเป็นเมื่อก่อนน่ะแกทำทุกอย่าง อาหารขนม คือแทบจะไม่ต้องซื้อเลยอะเบเกอรี่นี่แทบไม่ต้องซื้อเลย แกทำเองอะ แต่ตอนนี้แกป่วย ถ้าเป็นเบเกอรี่อ่ะขนมปังเนี่ยเราซื้ออยู่ ซื้อแต่ปกติแกก็ทำเองนะ เมื่อก่อน เนี่ยเลยไม่สวยเลยนะคะแป้ง เราเอาไว้นานออกมาจากตู้เย็นนานไปหน่อย ซึ่งจริงไม่ต้องนาน โอเค ได้อยู่ ค่ะ ก็ซ้อมจิ้มนะคะ ก็เป็นรูอากาศ คือต้องทำก่อนที่จะ ใกล้กินน่ะ คือไม่นาน ถ้านานมากก็เดี๋ยวครีมมันก็จะ แฉะลงไปก้นถาดใช่ไหมคะ คุณทำก่อน ประมาณสัก สามไม่เกิน 4-5 นาทีนะ ควรกิน เพราะว่าต้องให้เวลาเข้าเตาอบด้วย โอเค ครีมวันนี้ไม่ต้องผสมนะคะ เพราะว่าคนแก่อีกคนหนึ่งไม่กินเค็ม ทุกวันนี้ทำอาหารค่อนข้างจะลำบากนิดนึง เพราะว่า ต้องระวังเรื่องเกลือ สมนิดนึงนะ เพราะว่าตอนนี้มันนานน้ำก็จะเป็นน้ำ ก็เนี่ยค่ะ เกลี่ยให้ทั่วนะคะ คนมากครีมเนี่ย ถ้าเหลือนะ บางที ถ้าเหลือก็ไปทำขนมต่อได้ ถ้าซื้อกระป๋องใหญ่ แต่อันนี้กระป๋องเล็กก็โอเค หรือว่าเอาไปทำ อันเนี้ยโยเกิร์ตต่อก็ได้นะ เราก็เอาแค่เอา แยมลงไปคลุกเคล้า ชอบหวานก็น้ำตาลขึ้นมานิด ผสมเข้าไป แต่ถ้าไม่ชอบหวานแยมในตัวแยมอ่ะมันก็ได้แล้ว สำหรับถ้ามันเหลือแล้วเราไปทำกินเป็นโยเกิร์ตนะคะ เพราะว่า เนี่ย มันก็เหมือนโยเกิร์ตอะนะ โยเกิร์ตธรรมชาติอะ บ้านนี้ชอบครีมอะ เวลาทำสลัดก็สลัดน้ำครีม ข้นมาก ใส่ครีมดี เกือบครึ่งกล่องกล่องเล็กนะ ทุกอย่างอะถ้าทำอาหารนี่เกือบทุกอย่างว่างั้นเนื้อเหมือนกัน ต้องมีครีมชอบ ช็อกโกแลตชอบ โอเค นะคะ แล้วก็ทีนี้ก็ มือไม่เลอะแล้วนะ เพราะว่าทำ ก็คือก็โอเคแบบไอ้พวก วิลืมไปว่าครึ่งหนึ่งคนแก่ไม่กินเค็ม ต้องทำครึ่งหนึ่ง ก็ คือไอ้พวกวัสดุพวกเนี้ยเราก็เช็ดซื้อมาเราก็เช็ดแอลกอฮอล์แล้วนะ ตัวก่อนเอาแช่ตู้พวก ตัวกระดาษเลยตัวพลาส ตัวเครื่องพวกเนี้ย เราเช็ดแอลกอฮอล์ก่อนที่จะเข้าตู้แช่นะ เพราะช่วงนี้ก็ต้องระวังดังนั้นมันก็จะไม่เลอะ มือเนี่ยมาจับก็คือ มันไม่มีอะไรละเพราะเราล้างมือก่อนที่จะทำอยู่แล้ว ก่อนที่จะสัมผัสไอ้วัสดุอุปกรณ์นะคะ อันนี้ก็จะ ครึ่งหนึ่ง เกลี่ยให้ทั่วนะคะ ว่าถ้าเราทำแล้วเราใส่ถุงมือเนี่ยทำอาหารอยู่กับบ้านนี่มันไม่ถนัดนะ มันก็ต้องใช้มือนี่แหละโอเค ต่อด้วย นะคะเขาก็จะมี ลูกศรสำหรับเปิดก็คือแกะสำหรับแกะ เราก็จะเอาตรงจุดเนี้ยแกะมันก็จะง่าย เนี่ย ทีนี้ <laughs> ว่าจะเว้นเค็มเลยทั้งหมดมันก็ไม่ได้นะเพราะว่าไอ้ตัวลาด้งเนี่ย มันก็ยังมีหมักเกลืออยู่ แต่ก็นิดนึงให้คนแก่เนาะไม่งั้นมันก็จะไม่มีรสชาติเลยอะ ของแกก็จะใส่หัวหอมทีหลังได้ไม่เป็นไร จริงๆต้องใส่ก่อน แต่เราต้องการจะกัน แหละเพื่อให้ตรงนี้ว่า ตรงนี้นะว่ามันเป็นของแก ไม่ใส่เกลือก็เลยทำให้แตกต่างนิดนึงคือใส่หัวหอมทีหลัง ให้เห็น ตอนเราเข้าเตาอบตอนที่จะออกมา ไม่งั้นเดี๋ยวตัดผิด เอาเนื้อนะไม่เยอะแล้วกัน เพราะว่า มันเค็มอยู่ในตัวลาด้งเนี่ย เขาเรียกลาด้งนะคะ ก็ไม่ใส่เยอะ โอเค ตัวชองบงเนี่ยเบคอนเนี่ยมันก็มีความเค็มนะแต่มันไม่เยอะ เนี่ย สำหรับคนไม่กินเค็มก็ไม่ต้องใส่เยอะ วันนี้ง่ายมากเลย เพราะว่า กินแค่ tarte flambée สลัดก็ไม่กิน แล้วก็ถามแล้วว่าจะสลัดไหมปกติจะทำสลัด สลัดแวร์ค่ะเขาเรียกสลัดแวร์ สลัดแวร์ก็คือ สลัดไอ้ผักสีเขียวมันใบมันก็จะคล้ายๆ คล้ายๆ ผักสลัดบ้านเรา สลัดตัวสลัดแก้วเงี้ยแต่ใบมันจะอ่อนกว่า เรียกสลัด ตัวสลัด หลุดตัวมั้งหลุดตัวจำไม่ผิด ใบมันนี่ค่ะ ไม่มีอะไรมาก จะว่าอะไรมันก็เหมือนพิซซ่าของฝรั่งเศสนะ เพราะว่าลักษณะมันคล้ายกัน ส่วนผสมก็แล้วแต่เราจะใส่ ไม่มีมะเขือเทศ แต่มันจะไม่มีมะเขือเทศ เอาละ อันนี้ก็หัวหอมสด เป็นหัวหอมใหญ่นะคะ หั่นไว้ละนี่เราเตรียม หั่น เดี๋ยวมันโดนความร้อนมันก็จะอ่อน โอเค เพื่อให้เห็นความแตกต่าง เราก็จะเห็นว่า ตรงนี้ คือไม่ใส่เกลือ sans sel ภาษาฝรั่งเศสก็คือไม่มีเกลือ อาหาร sans sel Tarte flambée โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ย หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าไม่นับรวมเข้าเตาอบก็แค่10 นาทีจริงๆเสร็จแล้วแต่เสียเวลากับแป้ง นี่นะคะ ทีนี้ก็ เราเข้าเตาอบ เตาอบก็ไปที่180ครั้งแรกก็200เปิด เต็มที่ก่อน เดี๋ยวค่อยปรับเป็น180เนี่ยเข้าเตาอบก็เสร็จ180จริงๆแล้วเข้านี้นะ แต่จริงๆมันต้องรอร้อนหน่อย เนี่ย180 เห็นไหมคะ หน้าตามันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ใส่เตาอบ ความร้อนที่180 180ก็ประมาณนี้ นี่ค่ะ 180ก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือ20 นาที ถ้าไม่เอากรอบมากก็20 นาที โอเค ก็เรียบร้อยค่ะ